งามอยู่นะ วันนี้ฟ้าเปล่งอยู่นะ สวัสดีเจ้า หม่อมแม่แชนแนล วันนี้นะเจ้า แอ่วลำปางเจ้า บ่ใจ้ลำปางกะ จะไปพะเยาค่ะ แต่แวะก่อนค่ะ อันนี้แวะกิ๋นข้าวเจ๊าก่อนตี้ อะหยังก็ ก๋วยเตี๋ยวป้าแดงค่ะ อันนี้อยู่ตรงห้างฉัตรก่อ ไม่แน่ใจเนาะ อยู่ห้างฉัตรเนาะ นี่เข้าไปเลยนะคะ เข้าไปข้างในเลยนะคะ ตามมาเลยค่ะ
ปลั๊กยังบ่ได้เสียบเนี่ยเหรอ
โอ้ ปลั๊กบ่ได้เสียบเตื้อ แล้วมันแบบวัดอุณหภูมิแล้วเป๋นไข้เลยเนี่ย อุณหภูมิมี 80 องศา มาเลยเจ้า มาเลยเจ้า นี่ก็หมูกะ ควายมีก่อเจ้า ระหว่างรอนะเจ้า เดี๋ยวก่ำลังผ่อเมนูเจ้า มีรายก๋านอะหยังพ่อง มีก้าหมูอะเจ้า นี่ไหนดี <laughs> หม่อมแม่ซ้ำมักหมู แม่เป๋นอิสลาม ไม่ค่อย ไม่กินหมูอะค่ะ แต่นี่ออกก่อนเนาะ ออกอิสลามมากินหมูก็ได้ มันก๋วยเตี๋ยวหมูเยอะ เปิ้นบอกว่า อัน เอาอะไรดีคะ เปิ้นถามสามรอบสี่รอบ ขอเวลากึ๊ดก่อน ถ้ากึ๊ดบ่ออก ถ้าเจอเมนูหมูนี่กึ๊ดบ่ออกเลย ถ้าเจอเมนูควายนี่แน่นอนเจ้า กึ๊ดออกเลยทันทีว่า อันนี้ก็ถ้าจะกิน มันขึ้นจื้ออะหยังอะ หมูตุ๋น แม่นก่อ ซี่โครงหมูตุ๋น ก็ถ้าที่ต้องได้จิมอะเนาะ ถ้าจะจิมซี่โครงหมูตุ๋นเจ้า จะสั่งหมูตุ๋นแล้วกั๋นเนาะ มาดูว่ามันน่ากินขนาดไหนนะคะ น้ำตุ๋นอะ
ยำเฉยๆ มันมีน้ำใสกับต้มยำ
ก็ถามในห้องของลงทะเบียนอีเมลนะ บ่ใจ้กา
โอเค
นะ แล้วมันก็เลยก๋ายเป๋นเฮาบ่ได้ยอดซับไป มาแล้วเจ้า เตี๋ยวหมูต้มยำค่ะ ผ่อหน้าหม่อมแม่ก่อนเน่อ ผ่อหน้าตอนจะกิ๋นหมูนะเจ้า ขอเวลาทำใจ๋ 5 นาทีได้ก่อ Oh no! บ่ใจ้ บ่ใจ้อะหยังนะ บ่ค่อยมักจิ๊นหมูเจ้า ถ้าได้จิ๊นควายจะลำกว่านี้เนาะ จิ้มก่อน อันนี้สั่งเส้นเล็กนะคะ เส้นเล็กต้มยำหมูมานะคะ จิ้มก่อนเนาะ อันนี้แบบจิ้มแบบบ่ได้ปรุงนะคะ ก็จะเป๋นจะไดคะ เออ ลำอยู่เฮ้ย ลำใช้ได้เจ้า เหมาะอยู่ เหมาะอยู่ ส้ม อมส้ม อมหวาน อูมามิใจ๊ได้ อูมามิ เปิ้นใส่มันก่ออูมามิอะ
ใส่อยู่กะ
<laughs> ใส่อยู่นะเจ้า เพราะว่าสัมผัสแรกตี้เอาเข้าปากนี่คือฮู้สึกได้ถึงอูมามิ อันนี้โอเค ใส่อยู่ ถ้าบ่ใส่นี่จะโขดนะ ถ้าบ่ใส่อย่าไปขอนายพุ้นนะ จะไปขอใส่นายพุ้นนะ อ่ะ กิ๋นเลยเจ้า เส้นก็ใจ๊ได้อยู่ เส้นใสค่ะ ก๋วยเตี๋ยวหมูยั่วๆ เข้าปากหม่อมแม่เลยจ้า ก็จะบ่ลืมคอนเซปต์นะคะ อันนี้เป๋นวลีเด็ดประจ๋ำตั๋ว ห้ามลืม ไม่ได้ก็กิ๋นก่อน
ทริปนี้ต้องไปนั่งไก๋ๆ เลยนะ ไปแวะ
ต้องนั่งไก๋ผู้ไก๋คนนะ
ขออนุญาตจอกก่อน
เออ เส้นใจ๊ได้ เส้นเหนียวนุ่มเลยเนาะ เหมาะอยู่ เหมาะอยู่
นั่งใกล้เจ้าของ
แต่เดี๋ยวสูตรเปิ้นอันนี้ต้องเป๋นอันนี้ เดี๋ยวสูตรเปิ้น ขึ้นจื้อร้านนี้ก็คือต้องเป๋นซี่โครงหมูตุ๋นว่ะ ก็ต้องซิมก่อนเนาะ ซิมก่อน อร่อยหรือเปล่า อ่ะ ซูมค่ะ ซูมนี่
เปื่อยก่อน เปื่อยก่อน
เด้งดึงอยู่นะ ถ้าจะเปื่อยอยู่นะ อ่ะ ซี่โครงหมูตุ๋นยั่วๆ เข้าปากหม่อมแม่เลยจ้า อี้บอก
Oh no! เข้าปากหม่อมลูกเลยจ้า
โอ้ ใจ๊ได้ ลำอยู่นุ่มอยู่แล้ว มันเป๋นหมูตุ๋นน้ำใสนะคะ มันบ่ใจ้หมูตุ๋นอันน้ำแดงน้ำดำมันนะ โอเค ใจ๊ได้อยู่ ก็กิ๋นได้อยู่นะเจ้าหมูอ่ะ บ่ใจ้กิ๋นข้าวควาย บ่ใจ้กิ๋นข้าวควายอย่างเดียวนะคะ หมูก็กิ๋นได้ ก็กิ๋นสัตว์ได้ทุกชนิดนะคะ แต่ถ้าให้เลือกได้ก็จะเลือกควายค่ะ เพราะหมูจะไม่ค่อยกินเท่าไหร่นะคะ อ่ะ โอเค ขอตั๋วกิ๋นก่อนเนาะ เมาอู้ปากนักก็เดี๋ยวเส้นมันจะใก้เจ้า เส้นมันจะอืดแล้วมันจะหลำเนาะ โอเค สั้นๆ คลิปนี้สั้นๆ ขอตัวกินก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินทางต่อค่ะ มุ่งหน้าสู่พะเยานะคะ แต่ระหว่างนั้นให้แวะหลายตี้อยู่เนาะ เดี๋ยวแวะตี้ไหนก็เดี๋ยวจะมาผ่อกั๋นนะเจ้า โอเค บ๊ายบาย จุ๊บๆ กิ๋นก่อน กิ๋นก่อน